ชวนคุณผู้ชมและคุณณัฐยาไปชื่นชมความสามารถของน้องๆเด็กพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ของโรงเรียนศึกษาพิเศษเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งน้องๆก็ เรียกได้ว่าเป็นการแสดงลิเกฮูลูที่สร้างความประทับใจให้กับคนที่เข้าร่วมงานค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนะคะคือบรรยากาศของการเปิดบ้านสสจชตโรงเรียนศึกษาพิเศษเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นการแสดงของน้องๆเด็กพิเศษ5ประเภทค่ะน้องๆที่มีความบกพร่องทางการได้ยินทางการเห็นทางสติปัญญาทางร่างกายทางการเคลื่อนไหวสุขภาพและนักเรียนออทิสติกและรวมไปถึงการแสดงความสามารถพิเศษนะคะซึ่งก็เป็นการแสดงลิเกฮูลูภาคใต้หลังจากการเปิดเพลงค่ะน้องๆก็ได้มีการแสดงลีลาท่าทางท่าเต้นการปรบมือตามจังหวะเพลงจนเป็นที่ประทับใจกับบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้าร่วมงานค่ะรวมไปถึงคณะครูนะคะก็อดไม้อดมือที่จะโยกย้ายมือนะคะตามจังหวะเพลงไม่ได้ค่ะรวมไปถึงพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรนะคะเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ให้เกียรติมาเปิดกิจกรรมนะคะก็บอกว่าการดำเนินงานของโรงเรียนศึกษาพิเศษเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นโรงเรียนที่ดูแลน้องๆเยาวชนที่อยู่ในวัยที่ต้องรับการศึกษาอาจจะมีความไม่สมบูรณ์ทางด้านร่างกาย5ประเภทซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางนักเรียนเหล่านี้ค่ะก็อยู่ภายใต้การดูแลพิเศษจากศูนย์การศึกษาพิเศษของจังหวัดต่างๆแต่ด้วยความสำคัญค่ะรัฐบาลก็เลยให้ความสำคัญจัดตั้งโรงเรียนศึกษาพิเศษเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดยะลาเป็นสถานศึกษาเล่าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาเพื่อให้บุตรหลานของพี่น้องประชาชนนั้นไม่ต้องเดินทางไปเรียนที่ห่างไกลเพราะในพื้นที่บ้านเราก็มีโรงเรียนสำหรับน้องๆพิเศษที่มีมาตรฐานและมีบุคลากรที่มีความพร้อมในการดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีเพราะโรงเรียนแห่งนี้ได้พัฒนาศักยภาพของนักเรียนทุกคนทั้งนี้ค่ะการดำเนินงานของนโยบายในเชิงของรัฐบาลนะคะก็พร้อมที่จะสนับสนุนและอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนค่ะ